วันนี้ตามมาดู ตีกับดีดี้พาเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ มีงานศิลป์ งาน หลายของหลายศิลปินนะคะ มาวางไว้เยอะแยะมากเลยนะคะ ข้างหน้าเราเป็นหูจับกระเป๋าเก่าๆนะคะ เป็นแบบ หูจับนะคะ มีทั้งหมด 60 สถานีด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูครบหรือเปล่าตามมาดูนะคะ ดูข้างหลังนะคะ เป็นท่อ เอามาวางไว้ แบบต่อกันยาวมาก สูงมาก มาดูงานฝีมือชิ้นนี้นะคะของศิลปินนะคะ เขาจะเอาวัตถุของเครื่องบินนะคะ มาต่อกัน สวนสาธารณะนี้กว้างมากนะคะ กว้างใหญ่มากนะคะ มีงานศิลปะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ของหลายศิลปินด้วยกันนะคะ ตรงโน้นก็เป็นเรือนะคะ เรือเก่า ข้างหน้านะคะ คล้ายๆหูจับแบบหูจับหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ อีกสถานีหนึ่งนะคะ มาดูสถานีนี้นะคะ ไม่มีชื่อนะคะ แต่ว่าก็เก๋ดีนะคะ เป็นรูป3มิตินะคะ หินนะคะ หินที่เขาเอามาวางเรียงกันเป็นรูปหมวกนะคะ เป็นแผ่นหินกว้างเป็นใหญ่มากนะคะ ประมาณสัก3 เมตรนะคะ เอามาวางคล้ายๆกับหมวก นี่เป็นซากเรือนะคะ มาดูซากเรือกันนะคะ เป็นซากเรือยอชต์ กว้างใหญ่ลำใหญ่อยู่นะคะ เรามาดูพลังแสงอาทิตย์กันนะคะ นี่ สวยงามนะคะ งานชิ้นนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสื่อให้เห็นถึงความเงียบนะคะ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าความเป็นศิลปินเนี่ย น่าจะหมายถึงว่าต้องการพื้นที่สงบนะ ประมาณนั้น รูปนี้นะคะ งานชิ้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ เห็นมันน่ารักดีนะคะ ฮัลโหล นี่เป็นก้นเป็นถังนะคะ ถ่ายไอ้จำลองไว้เป็นรูปถังนะคะ ก้นถัง รูปนี้ไม่มีชื่อนะคะ แต่น่าสนใจดี ทำด้วยเหล็กนะคะ ภาพนี้เป็นรูปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีนางฟ้าอยู่ด้วย ไม่แน่ใจว่าเป็นกรอบรูปหรือว่าสื่อให้เห็นอะไรนะคะ เพราะว่าในชื่อเขาไม่มีเหมือนกัน ดีดี มีสระบัวด้วยนะคะ สวยงามค่ะ มีเก้าอี้ด้วยนะคะ เก้าอี้วงกลม ทำด้วยเหล็กนะคะ สวยงามมาก บัวบ้านเราจริงๆเลยนะคะ ไม่ใช่แบบ สวยงามค่ะ ดูนะคะ ข้างหลังคล้ายๆกับหมอนนะคะ หมอนอิงที่ว่ามันยับอะไรประมาณนี้ ที่ลมมันจะแฟบไม่มีข้างในเยอะอะค่ะ ดีดี come back กุหลาบดำค่ะ อันนี้ก็คือ กลไกต้นไม้นะคะ จะไปทางไหนดีเอ่ย หลงอยู่ในวงกตนี้นะคะ หาทางออกไม่เจอแล้ว ตากับยายพาหลง หาทางออกไม่เจอแล้วทีนี้ <laughs> ดีดีจะวิ่งทิ้งที่อยู่แล้ว <laughs> จะหาทางออกได้ไหมนี่ หลงกรอบวงกตแล้วครับ มาดูการตัด หญ้าตัดต้นไม้นะคะ ไม้ดัดนะคะ ที่เขาปลูกไว้นะคะ แล้วก็ตัดไว้ เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ เป็นรูปทรงกลมสี่เหลี่ยม แล้วก็มี ผู้หญิงสวยๆนะคะ เซ็กซี่ อยู่ <laughs> ดีดี เขาบอกว่าเป็นตะกร้านะคะ ดูเนินนี้นะคะ ถูกตก จัดสรรให้เป็นเนินเป็นเหลี่ยมเป็นรูปทรงนะคะ ต่างๆ เป็นรูปทรงคล้ายๆสามเหลี่ยมเป็นเรขาคณิตอะไรประมาณนั้นนะคะ ดูวิวจากตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดมีหลายจุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นรูปคล้ายๆกับกำแพงนะคะ ด้วยไม้แล้วก็รูปโลก มีบ้านสีชมพูด้วยนะคะ สวยงามนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสระบัวนะคะ มันก็จะเป็นบันไดและรูปกระจกนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งนะคะ นี่3สถานีด้วยกันนะคะ โอ้มาดูรถนะคะ รูปทรงแปลกมากนะคะ เฮ้ยอยู่ในกล่องนะคะ เหมือนรถการ์ตูนเลยค่ะ มาดูบ้านหลังนี้นะคะ เหมือนทำจากโฟมเลยนะคะ
Or no? But is then a house which is bad, no house, or just a bad house?
บอกด้วยนะคะว่ามาจากไหน อะไรยังไง
And then, what's pieces of art? Or are they just houses?
บอลลูนโผล่มาแล้วค่ะ นี่เป็นโครงสร้างเรือต้นไม้นะคะ ใหญ่มากนะคะ มีต้นไม้เป็นรูป มีโครงไม้แล้วก็รูปต้น ไม่มีต้นไม้ปลูกเข้ากับทรงเลยนะคะ กับทรงของรูปเรือ นี่ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งนะคะ แต่ละสถานีนี้อยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีสถานีหนึ่งก็มีสถานีที่อยู่ใกล้กันประมาณ2หรือ3สถานีนะคะ แล้วก็จะห่างไปอีก ค่ะ กว่าจะเดินจบนะคะ พื้นที่ในสวนสาธารณะนี่กว้างมากนะคะ ปาไปชั่วโมงกว่านะคะ ชอบไหมคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ